สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับผมและคุณหมอพรรณพิมลเช่นเคยนะครับในรายการชูรักชูรสเมื่อสักครู่นี้ครับเราสองคนได้ดูซีดีวิดีโอ presentation นะครับทำโดย
ใช่
คุณแม่ของเด็กหญิงคนหนึ่งซึ่งวันนี้จะมาเป็นแขกรับเชิญของเราทั้งคู่เลยนะครับเป็นสุภาพสตรีคุณแม่ของน้องกุ๊งกิ๊งครับ
ใช่ค่ะน้องกุ๊งกิ๊งเธอเป็นเด็กพิเศษนะคะแต่ว่าในปัจจุบันตอนนี้กุ๊งกิ๊งเรียนอยู่ในโรงเรียนปกติกับเด็กปกติทั่วๆไปสิ่งมหัศจรรย์อันนี้เกิดขึ้นด้วยฝีมือของคนที่เป็นแม่นั่นเองค่ะ
กลับเข้าสู่รายการชูรักชูรสนะครับคำว่าเด็กพิเศษนี่ผมเชื่อว่าคุณแม่หลายๆคนเลยนะครับคงไม่อยากให้คำว่าเด็กพิเศษนี้เกิดขึ้นกับลูกของตนเองนะครับแต่ในกรณีที่เกิดขึ้นแล้วนะครับสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เธอผู้นี้ทำหน้าที่ของคำว่าคุณแม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม
ค่ะแล้วก็ด้วยความทุ่มเทนะคะทั้งแรงกายและแรงใจของคุณแม่ท่านนี้ทำให้พัฒนาการของลูกถึงจุดที่ขณะนี้น้องกุ๊งกิ๊งเรียนร่วมกับเด็กคนอื่นๆได้เหมือนเด็กปกติทั่วๆไปค่ะ
ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสของเราสัปดาห์นี้นะครับคุณแม่สายสุนี ทับทิมดีและน้องกุ๊งกิ๊งสวัสดีครับคุณสาย
สวัสดี
สวัสดี
สุนีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณกิ้งสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ลุงฮาร์ท
ค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณ
ไหว้พระ
ค่
หมอ
แล้วหลาน
ะ
ครับ ย้อนกลับไปตอนที่น้องกุ๊งกิ๊งอยู่ในครรภ์
ค่ะ
ตอนนั้นคุณสายอายุเท่าไหร่ครับ
33ปีค่ะ
ตั้งครรภ์ตอนอายุ 33นะครับ
ค่ะ
<laughs> กำลังเล่นกับกล้อง
อ๋อ ได้ดูมอนิเตอร์ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นฝากครรภ์ เหมือนกับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อ่อนๆเหมือนอย่างคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อ่อนๆทั่วไปอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ก็ฝากครรภ์เหมือนปกติอะค่ะเนื่องจากว่าน้องกุ๊งกิ๊งเนี่ยมีพี่สาว
ครับ
อืม
แต่เขาห่างกัน
อ๋อ
ค่ะ
ประมาณ8ปีกว่าๆ
ครับ
อืม
ค่ะก็
ตอนนั้นก็เท่าไหร่ 25
ค่ะแต่ไม่ได้คุม
อ๋อครับ
ก็ปล่อยตามธรรมชาติแต่ไม่มี
ค่ะ
ว่างไป8 ปีเลย
ว่างไป8 ปีเลยพอมีเราก็เนื่องจากคนโตเราปกติเราก็ฝากครรภ์ตามปกติ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
มาทราบว่าน้องกุ๊งกิ๊งเนี่ยเป็นเด็กพิเศษตอนไหนครับคุณสายครับ
คลอดแล้วค่ะตอนนั้นน่ะคลอดออกมาตอนนั้นตอนที่คลอดเนี่ยเป็นผ่าคลอดเพราะว่าเนื่องจากว่าพี่คนโตเนี่ยผ่าคลอด
ครับ
อืม
น้องกิ้งก็เลยต้องผ่าคลอดด้วย
ค่ะ
ครับ
พอผ่าคลอดออกมาแล้วเนี่ย พักรู้สึกคืนหนึ่งเรามองสีหน้าทุกคนในครอบครัวเนี่ย รู้สึกเขาเหมือนมีอะไรปิดบังเราถามว่า
อืม
พอฟื้นขึ้นมาถามว่าลูกแข็งแรงไหม
ครับ
ค่ะ
ถามคุณพ่อคุณพ่อก็บอกแข็งแรงดีแต่คุณหมอบอกว่ามีเลือดข้นนิดหน่อย
อืม
เราก็กังวลแล้วว่า เอ๊ะทำไมถึงเลือดข้นอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อก็มีสีหน้าซึ่ง
ที่ไม่สู้ดี
ค่ะ
อืม
ที่ เรา พอจะทราบว่า
มันเซนส์
อา
มันรู้สึกได้
<chuckles>
คือค่ะ
บางอย่างไม่ต้องพูด
แต่ตอนนั้นอธิบายไม่ได้รู้แต่ว่าต้องมีอะไรบางอย่างอืม
ค่ะต้องมีอะไร ก็เลยพยายามอยากที่จะ เดินไปหาลูกอยากจะบอกกับพยาบาลเขาว่าอยากไปให้นมลูก
ค่ะ ค่ะ
ก็มีพนักงานมาเข็นไป
ครับ
ที่ห้องเด็ก
ห้องเด็กนะคะ
ที่เนอร์เซอรี่ข้างล่างแล้วก็คุณหมอก็ พอดีคุณหมอขึ้นมาดูเด็กพอดีคุณหมอก็บอกว่า
อืม
คุณแม่ของน้อง ตอนนั้นยังไม่มีชื่อ
ค่ะ
คุณแม่ของน้องคนนี้ เนี่ยค่ะ อยากพบคุณแม่คุณหมออยากพบคุณแม่
อืม
ก็เลยไป คุณหมอก็ได้คุยกัน
พาเข้าไปนั่งในห้อง
พาเข้าไปนั่งในห้องค่ะแล้วก็
ครับ ส่วนตัวตอนนั้นในห้องนั้นมีใครบ้างครับมี
มีคุณหมอกับคุณแม่2คน
คุณพ่อไม่อยู่
ค่ะ
คุณพ่อไม่อยู่ค่ะ
โถครับ
ค่ะ
แล้ววินาทีที่ทราบว่าน้องกุ๊งกิ๊งเป็นเด็กพิเศษ ตอนนั้นยังจำได้ไหมครับ วินาทีนั้น
ตอนที่คุณหมอบอกเนี่ย คุณหมอบอกว่าเป็นดาวน์ซินโดรมโหคุณฮาร์ทณวินาทีนั้นน่ะคือ
อืม
ครับ
เหมือน หูอื้อตาลาย
โอ้โห
กลับจากห้องเนี่ย ไม่ได้เลยคือตั้งใจว่า
อืม
คือคุณหมอเนี่ยบอกว่าคนผ่าคลอดเนี่ยถ้าลุกเร็วเดินเร็วเนี่ยจะแข็งแรงเร็ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยกลับจากห้องไม่ได้แล้วก็ คิดอะไรไม่ออกเลยตอนนั้น
อืม
อยู่ในห้องคุณหมอนั้นนานไหมครับมันเหมือนเรียกขาเขอไม่มีเรี่ยวแรงเลย
ไม่แล้วไม่พูดกับคุณหมออีกเลย
อ๋อ
คือไม่พูดกับคุณหมออีกเลยไม่ถามอะไรต่ออีกเลยค่ะ
อืม อือฮึ ความรู้สึกตอนนั้น
มันเหมือนจะเป็นลมหรือว่า
มันจะเป็นลม
ใช่ใช่
มัน คุณหมอก็รู้แล้วว่าภาวะเป็นแบบนี้คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวคุณแม่ไปพักผ่อนก่อนดีกว่า
เฮ้ย ค่ะ อืม
ก็ให้พนักงานมา
มันเหมือนมีใครมาควักดวงใจมันนะเหมือนกระชาก
อืม
อะไรบางอย่างไป
ค่ะ
ผมเข้าใจดีฮะมันคล้ายๆเหมือนแข้งขามันอ่อน มันหมดอะไรอ่ะมันบอกมัน นะฮะบอกไม่ถูกใช่
มันบอกไม่ถูกเลยค่ะคุณหมอมันตอนนั้นนี่คือเราไม่รู้ด้วยไงคะคือเราไม่ได้เตรียมตัวเหมือนอะไรที่เราไม่เคยคิดมาก่อนเลยต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ ไม่ได้เตรียมมาก่อนเลยค่ะ ค่ะ อือฮึ
แล้วจากนั้นก็มีการตรวจ
แล้ว ค่ะ
ค่ะแต่
อะไรบ้างครับ
พอเรามึนเนี่ยตอนที่เราไม่พูดอะไรถามคุณหมอต่อคุณหมอก็บอกว่า อันนี้เป็นคุณหมอดูจากเบื้องต้นคือดูจาก
ครับ
อืม
ตาหางตาเขาชี้เส้นลายมือเขาตัด
ลักษณะ
อ๋
แล้วก็
อือฮึ
อ
ดูจาก อาการภายนอก
ค่ะ
สัญญาณมันบ่งบอก
ค่ะ
มันบอกว่าน่าจะนะแต่อาจจะไม่เป็นก็ได้ คุณหมอจะต้องเจาะเลือดเอาเลือดเนี่ยไปตรวจ
ไปตรวจอืม
จะได้ผลประมาณ45วัน
อ๋อในเลือดนี้บอกเลยนะฮะ
บอกเลยค่ะคราวนี้
ต้องรอเท่าไหร่นะฮะ4
45 วัน
45 วัน
เดือนครึ่ง
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ
โอ้ ย
โอ้โห
คุณฮาร์ท
โอ้โฮ
ขอบคุณ
ตรง
เป็นไงบ้างคะ45วันนั้น
45วันตรงนี้ค่ะคุณฮาร์ทที่เป็นอะไรที่แบบ
อืม
ที่บอกว่ามัน เชื่อไหมเป็นไปได้ไหมไม่จริงเถียงกันในร่างกายเนี่ยในจิตใจเนี่ยกับคุณพ่อคุยกัน
อืมอืมค่ะ ค่ะ
แล้วพอลูกเป็นอย่างนี้นะคะ เรา ใครมาเยี่ยมลูกเราเพราะพอคลอดน้องเพื่อนก็จะมาใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ความมั่นใจเนี่ยหมดไปเลยคุณหมอมัน
โอ
อืม
เหมือนกั้บว่าต้อง ปั้นหน้าแล้วก็เหมือนโกหกเขาบอกแข็งแรงดีอะไรทำนองแบบนี้ค่ะ
อืม อืม ซึ่งโดยปกติเราก็จะอุ้มลูกมีคนมายิ่งรู้สึกว่ามัน สภาวะอารมณ์ตรงนั้นยิ่งสะเทือนใจมากขึ้น
ค่ะ
อืม
ค่ะก็คุยเราก็ไม่ยอมบอก คุณยายไม่ยอมบอกน้องๆ
อือฮึ ค่ะ
แล้วพอดีช่วงที่ได้ผลเนี่ยช่วงนั้นน้องกิ้งป่วยมากด้วยค่ะ
เป็นไรครับ
อืม
เป็นอีสุกอีใสอะค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ คือเรา เขาเป็นอีสุกอีใสเนี่ยคนโบราณคุณแม่เนี่ยจะบอกว่าให้ทานยาเขียว
ค่ะ
เราก็เชื่อคุณแม่ เอาต้มยาเขียวให้น้องดื่มยิ่งดื่มก็ยิ่งออกเยอะค่ะคุณฮาร์ท
อืม
อยู่บ้านเนี่ยสักประมาณ5วันได้แล้วก็คราวนี้ออกเขาไม่ดื่มนมแล้วเขาไม่ดูดนม พอไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยหมอต้องให้อาหารทางสายยางละ
อ๋อ
อืม
ช่างเป็นภาพที่ โอ้เหมือนกับฆ่าเราเลยนะเหมือนกับ
อืม
คือคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยต้องยืนอยู่กันคนละที่คุยกันไม่ได้
ผมเข้าใจ
คือมองกันไม่ได้เห็นกันไม่ได้ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรอะค่ะตอนนั้นเนี่ยคือ
อืม
มันเป็นอะไรที่มันเศร้าใจที่สุดอะตอนนั้น
อืม
แต่ก็ด้วยตรงจุดนี้ค่ะที่เราพบแสงสว่างที่จะพัฒนาลูกตรงนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
พบยังไงครับ
จาก ได้พบคุณหมอท่านหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ที่โรงพยาบาล เอ่ยชื่อ
บอกชื่อได้ครับ
โรงพยาบาลเซ็นทรัลเจเนอรัลค่ะคุณ
ได้ค่ะ
ครับ
อืม
หมอบุษยา
ค่ะ
ชันมาธร แล้วก็ พี่กุ้งจากโรงพยาบาลราชานุกูลค่ะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้น คุณหมอมาดูน้องแล้วก็เห็นคุณแม่เนี่ยแบบ เศร้ามากๆแล้วก็
อืม
ท่านก็จะบอกว่า คุณสายจริงๆแล้วอาการของดาวน์ซินโดรมเนี่ยไม่ใช่ว่าลูกจะเป็นอย่างที่เราพบเราเห็นเสมอไป
อืม
ถ้าคุณพัฒนาลูกคุณ ในทันท่วงทีตั้งแต่เล็ก
อืม
พัฒนาไปตลอด น้องจะมีพัฒนาการที่ดีนะไม่ใช่ว่าหมดหนทางไม่ใช่ว่าเป็นเด็กปัญญาอ่อนที่ไม่รู้เรื่อง
อืม
อืม
พัฒนาได้ พี่กุ้งพยาบาลนะคะท่านก็
ค่ะ
บอกว่า คุณสายเนี่ยที่สถาบันราชานุกูลเนี่ยตอนนี้มีเด็กเนี่ยไปเข้ากลุ่มที่ฝึกพัฒนาการกันเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะคุณสายลองเอาน้องไปฝึกดูสิ ซึ่งจากตอนนั้นเนี่ยที่เราไม่รู้เลยเราปิดประตูตัวเองเราปิดประตูตัวเองที่ว่าเราไม่อยากเจอใครเราไม่อยาก
อืม ค่ะ
มัน
ไม่อยากพูดกับใครไม่อยากให้ใครมาถามตั้งคำถาม
ค่ะ ค่ะไม่ อยากให้ใครรู้ว่าเรามีลูกแบบนี้ด้วยอะไรมัน
อืม
โธ่
เหมือนกับ มัน เข้าใจว่าคุณแม่หลายๆคนที่มีลูกแบบนี้ครั้งแรกจะมีความรู้สึกเหมือนกัน
ครับ
อืม
ค่ะเริ่มฝึกที่นั่นตั้งแต่2เดือนตอนนั้นน้อง2เดือนกว่านิดหน่อยค่ะ
2 เดือนฝึก
อืม
ค่ะ
อะไรครับกับเด็ก2 เดือน
เริ่มฝึกกล้ามเนื้อคุณหมอก็จะบอกท่าต่างๆของการฝึกจะให้การบ้านมาเราไปฝึกอยู่กับคุณหมอเนี่ยใช้เวลาไม่นานแต่คุณหมอจะให้การบ้านมา
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
หลังจากที่ได้ประคบประหงม
หมอช่วยหนูนิดนึงนะ
ช่วยทำให้กล้ามเนื้อเขาแข็งแรงคือถ้าดาวน์ซินโดรมนี้ไม่ได้ ช่วยเขา พัฒนากล้ามเนื้อนี้เขาจะยังไงฮะโตขึ้นมาเป็น ช่วยตัวเองไม่ได้อย่างนั้นเหรอครับคุณหมอ
อ๋อกล้ามเนื้อเขาเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนนุ่ม
ครับ
แล้วเขาจะเหมือนกับว่าจะหยิบจะจับหรือว่าจะยกอะไรเนี่ยถ้าเราได้กระตุ้นเขาเรียกว่ากระตุ้นค่ะ
อืม
อืม
กระตุ้นกล้ามเนื้อ
ครับครับ
มันจะทำให้เขาเนี่ย เขาเหมือนกับแข็งแรงขึ้นแล้วก็อย่างสมมุติว่าถามว่าฝึกขาอย่างเงี้ยให้มีกล้ามเนื้อแข็งแรงได้ยังไงก็เราฝ่ามือเราเนี่ยกับขาเขาเนี่ย
แข็งแรง อ๋อ ครับ ดันเขาให้เขามีแรง
ดันกันให้เขา ค่ะ
ต้านแรงอะไรนะเขาก็จะอ๋อ
ค่ะ ทำทุกวันค่ะทำทุกวันอย่างแล้วอย่างแขนเนี่ยก็เหมือนกันคือจับยกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขารู้จักยกเองแล้วก็
โอ้ครับ อื ม ครับ
คือทำทุกวิธีที่คุณหมอแนะนำที่จะพัฒนาลูกได้
ครับ
ทำอย่างค่อนข้างเคร่งครัดด้วย
ทำอย่างนั้นอยู่กี่เดือนกี่ปีครับพี่คุณสาย
ทำจนถึง2 ขวบครึ่งค่ะ
โอ้โห
อืม
ค่ะ
ทุกคนในบ้านเป็นไงบ้างคะหมายถึงว่าพอตอนนั้นก็เรียกว่าพอคุณแม่เปิดใจรับกลับมาทุกคนในบ้านก็ต้องชัดเจนแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
น้องกุ๊งกิ๊งเป็นแบบนี้ปฏิกิริยาเป็นไงบ้างคะกับ
ค่ะทุกคนในบ้านเนี่ยพอคุณแม่บอกว่าไปเริ่มฝึกที่ราชานุกูลแล้วก็ได้การบ้านกลับมาการบ้านแจกค่ะแจกทุกคนในครอบครัว
ทุกคนในบ้าน ค่ะ
ทุกคน
ใครจะทำข้อไหน <laughs> ได้สำเร็จแล้วทุกคนก็จะอ่านการบ้านติดไว้ที่ห้องค่ะ
อืม
ทุกคนเข้ามามีการบ้านใหม่ไหมสมมุติว่าคุณหมออาทิตย์นี้คุณหมอให้การบ้าน10ข้อ
ค่ะ
ทำผ่าน5ข้ออีก5ข้อต้องทำซ้ำ
อืม
ก็จะมีบอกกันในสมุดนั้นทุกคนก็จะรู้ว่า
อืม
เข้าไปหาน้องเนี่ย
ต้องทำอะไรบ้าง
ต้องทำอะไรบ้างค่ะ
เติบโตมาจนกระทั่ง2 ขวบครึ่ง
ค่ะ
ถึงวัยเข้าเรียน คุณสายทำยังไงต่อครับ
อืม
พอตอนที่ช่วงที่ราชานุกูลเนี่ยเขาจะเป็นลำดับขั้นคือ1ขวบ2 เดือนถึง1ขวบอยู่ตรงนี้1ขวบถึง2ขวบอยู่ตรงนี้2ขวบถึง2ขวบครึ่งอยู่ตรงนี้เขาก็2ขวบครึ่งก่อนที่จะมาเข้าโรงเรียนเนี่ยที่ราชานุกูลเขาก็จะบอกเราว่า ในเด็กที่จะต้องเข้าในระดับอนุบาลเนี่ย
อืม
จะต้อง
เตรียมความพร้อมอะไรบ้าง
มีเตรียมความพร้อมอะไรบ้างตรงนั้นเนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่าถ้าเผื่อเราตั้งใจจะเอาลูกไปเข้าในโรงเรียนปกติเนี่ยเราต้องผ่านตรงนี้ให้ได้
อืม
ทำไมคุณสายถึงตั้งใจจะเอาลูกเข้าโรงเรียนปกติทั้งๆที่เขาก็มีโรงเรียนสำหรับเด็กพิเศษอย่างน้องกุ๊งกิ๊งทำไมครับคุณสาย
เป็นความตั้งใจมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนื่องจากว่า เราพอหลังจาก2 เดือนนั้นเราคิดว่าเราต้องพัฒนาให้ลูกเราใกล้เคียงเด็กปกติมากที่สุด
อืม
ค่ะก็แล้วเราพัฒนาเขาเนี่ยเขาตอบรับเราอย่างดีมาก
อืม
แล้วตอนที่ตัดสินใจเอาลูกเข้าโรงเรียน
เข้าโรงเรียนเป็นไงบ้างคะ
ก็พอออกจากราชานุกูลปุ๊บตรงนั้นเนี่ยก็เรายังไม่เอาลูกเข้าอนุบาลโรงเรียนอนุบาลโดยทันที
ค่ะ
ครับ
มองหาศึกษาก่อนหลายๆโรงเรียนไปคุยกับโรงเรียนเดิมพี่เกฟก่อนแล้วก็ไป
อืม
ครับ
ดูว่าเป็นยังไงแล้วก็โรงเรียนใหม่ใกล้ๆบ้านซึ่งค่อนข้างมีชื่อเสียงพอสมควร
ครับ
ก็เราเอาน้องไปอยู่เนอร์เซอรี่ก่อนเพื่อฝึกว่า เวลาไปโรงเรียนจริงๆเขาไม่ร้องไห้ตามเรากลับบ้าน
อ๋อโอ้ทิ้งเขาไว้เลย
ทิ้งเขาไว้เลย
ภายใต้ความดูแลของคุณครูอ๋อ
ค่ะแต่ถ้าเราไป อนุบาลณเวลานั้นเนี่ยเดี๋ยวเป็นภาระอีกเนื่องจากว่าเดี๋ยวโรงเรียนก็จะไม่รับเพราะว่า
อืม ค่ะ
ไม่ทราบว่าจะต้องดูแล take care อย่างไรเป็นเด็กพิเศษนะพูดง่ายๆใช่ใช่
อะไรแบบไหนค่ะก็เลยไปเนอร์เซอรี่ซะก่อนเพื่อให้ชินไปครึ่งวันแล้วคุณแม่เขาเริ่มมองหาโรงเรียนเริ่มไปคุยกับโรงเรียน
เนอร์เซอรี่ก่อน ครับครับ
ค่ะ เริ่มไปคุยกับโรงเรียนเนี่ย เราวันที่ไปสมัครทุกโรงเรียนเลยจะไม่บอกว่าลูกเป็นดาวน์ซินโดรม
ค่ะ
พอไปสมัครทุกโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะให้เรากรอกใบสมัครตามปกติ กรอกใบสมัครตามปกติพอกรอกเสร็จเราจะบอก พอบอกว่าลูกเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยทุกโรงเรียน จะบอกว่าเดี๋ยวคงต้องปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนปรึกษาอาจารย์ใหญ่ก่อนปรึกษาผู้อำนวยการก่อนทุกโรงเรียน
อืม
ค่ะ
อืม
ก็เราก็ กรอกใบสมัครเสร็จก็กลับมาเราก็บอกว่ายังไงขอให้ติดต่อกลับเราด้วยนะว่าได้นัดวันไหนได้คุยกับอาจารย์ใหญ่วันไหนแต่เราก็ได้คุยกับเขาเบื้องต้นว่าเราไม่ได้สร้างภาระให้โรงเรียนนะลูกเราได้มีการพัฒนาเป็นขั้นเป็นตอนมา
อืม
ค่ะ แต่ทุกโรงเรียนไม่มีการโทรกลับมา
โถ
ก็โรงเรียนปัจจุบันเนี่ยค่ะก็นัดแต่วันที่นัดเนี่ย เขาเตรียมของที่จะมาเทสลูกเราไว้เลย
อืมอืม
คือเด็กถ้า ไม่ได้ฝึกมาตรงนี้เนี่ย
ค่ะ ไม่ได้เตรียมความพร้อมมาก่อน
รับรองได้เลย
จะไม่ผ่าน
นี่คงไม่
ค่ะ ทำไม่ได้ค่ะคุณฮาต้องบอกเลยในเด็กกลุ่มนี้ถ้าเผื่อตรงนี้เนี่ยถึงด้วยอายุเขาแค่เขาเริ่มเข้าอนุบาลประมาณ3
ค่ะ
ขวบ
อืม
3 ขวบกว่าๆค่ะ ก็ถ้าไม่ได้เตรียมตรงนี้ของที่เทสวันนั้นนี่จำได้แม่นเลย
ค่ะ
คือเป็นถามเรื่องสีถามเรื่อง วงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
อ
อืมื
ม
หาให้ร้อยลูกปัด
อืม
ค่ะซึ่งถ้าฟังแล้วเนี่ยในเด็กปกติเนี่ยมันง่าย
อืม
งานมา
แต่ในเด็กดาวน์ซินโดรมเนี่ยกว่าจะผ่านแต่ละขั้นแต่ละตอนมาเนี่ย
โถครับ
คุณหมอคงทราบกว่าจะฝึกมาถึงตรงจุดนี้แต่บังเอิญเนี่ยเราฝึก
อืมค่ะ อืม
อืม
เตรียมมาก่อนแล้วพอเราเห็น ของที่เขาจะเทสลูกเราเนี่ย
คุณแม่เป็นไงคะยิ้มเลย
ยิ้มเลยยิ้มเลย
เนี่ย
<laughs> คุณปฏิเสธเราไหมเนี่ย
ลูบปากเลย หวานหมู
เออ
<laughs> ค่ะ
และในที่สุดน้องกุ๊งกิ๊งก็ได้เข้าเรียน
เข้าเรียนค่ะ
ร่วมกับเพื่อนๆเด็กปกติ
ค่ะ
เด็กปกติค่ะ
โดยทั่วไป กิจวัตรประจำวันของน้องกุ๊งกิ๊งเป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ทุกวันนี้
ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างคะตอน
ต้องบอกว่าน้องกุ๊งกิ๊งเนี่ย ถูกเลี้ยงดูไม่เหมือนกับพี่คนโต พี่คนโตนี่ support ทุกอย่างทั้งที่เป็นเด็กปกติ
อ๋อ
<laughs> แต่น้องกุ๊งกิ๊งเนี่ยจะต้องทุกอย่างต้องทำเองหมด
โอ
เนื่องจากเราอยากฝึกให้เขาทำได้ด้วยตัวเองทุกอย่าง
้ โอ้ยอด
อืม
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ
เขาก็จะไปรถโรงเรียนตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ
ไม่เหมือนพี่คนโตซึ่งเราไปส่งไปรับ
จนถึ
เป็นคุณหนูนั่งหลังอะไรเงี้ย
งอยู่ประจำเลยค่ะตอนนี้อยู่ประจำก็ยังต้องไปส่งกันอยู่ต้องบอก
อ๋อ โอ้แต่นี่ขึ้นรถโรงเรียน
อืมคนนี้
รถโรงเรียนตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะวันแรก
ไปเองเลย
ทักทาย
เลยค่ะ
ทักทายลุงชุ่มคนขับวันนี้ก็ขึ้นไปนั่งโอ้ครับยอดจริงๆ
สุดยอดเลย
เป็นขวัญใจค่ะต้องบอกว่าเป็นขวัญใจทุกคนในโรงเรียนจะรู้จักน้องกิ้งตั้งแต่ภารโรงจนถึงผู้อำนวย
ครับ
อื
การค่ะ
ม
ครับนะฮะเอาละครับท่านผู้ชมคงจะเห็นนะครับว่าเด็กพิเศษนะครับก็สามารถใช้ชีวิตร่วมกับเด็กปกติคนอื่นๆได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องด้วยความเข้าอกเข้าใจความ
ค่ะ
ไม่ทุกคน
รักและก็การดูแลเอาใจใส่อย่างถูกต้องอย่างถูกวิธีของคุณพ่อและคุณแม่อย่างเช่นคุณสายสุนีได้แสดงให้เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งน้องกุ๊งกิ๊งและคุณสายสุนียังไม่ไปไหนนะครับยังจะอยู่คุยกับเราต่อในช่วงติวรักเต็มร้อยกับคุณหมอยงยุทธวงศ์พิรมสารช่วงนี้พักสักครู่ครับ